วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 เดือนเมษายน 2566 เป็นวันสงกรานต์วันที่สุดท้ายด้วยวันนี้ พี่น้องเมืองไทยโดยเฉพาะอุบลก็มีความเพลิดเพลิน วัยรุ่นเด็กวัยรุ่นเขาก็จะเล่นสงกรานต์ห่างเหินกันไป 3 ปี 4 ปี ได้ทำบุญได้เล่นสงกรานต์ก็มีความสุขเห็นพี่น้องประชาชนทั่วไป ก็ดีใจกับพี่น้องที่เขา มีน้ำมีการเล่นสงกรานต์วันนี้ ทุกทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอุบลก็มีการเล่น ตอน 3 ทุ่มใช่ป่ะ เป็นก็ 3 ทุ่มเนาะ 3 ทุ่มกว่าได้ 4 ทุ่ม วันนี้คุณโยม นางสาว พัชรีใจการุณก็มาทำบุญตักบาตร วัยรุ่นเขาเล่นสงกรานต์คุณโยมมาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษานางสาวพัชรีใจการุณ ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิธาราติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัมพี ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวา
ทนาสีลิ
สเนียจังวุฒาปจายโน
จัต
ตารโอธรรมาวันทันติอา
ยุวัน
โนสุขัง ภาลัง